ท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าสาวก็คือคุณพ่อธานีคุณแม่เกสรและคุณตาสวัสดิ์ครับ
ขึ้นไม่ไหว
ปรบมือให้ประธานเจ้าสาวครับ ตอนนี้ ขอทราบนะครับคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวครับ ท่านมาที่บ้านเจ้าสาวแห่งนี้ ด้วยจุดประสงค์อะไรครับท่าน ใครจะเป็นคนพูดครับ คุณแม่เหรออยู่อยู่บ้านใครพูดเก่งกว่ากัน แม่นะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่มาด้วยจุดประสงค์อะไรครับ
ก็ ค่ะมาวันนี้นะคะวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีก็จะมาขอสู่ขอน้องเอิญให้กับน้องเอค่ะ
ครับมาขอน้องเอิญไปเป็นลูกสะใภ้ไปเป็นศรีภรรยาให้กับลูกชาย
จะขอเป็นลูกสาวค่ะ
อ่าเป็นลูกสาวเลยอ่ะคุณแม่เจ้าสาวครับมีความเห็นเป็นประการใดครับท่าน
ยินดียกให้
ยินดีเป็นทองแผ่นเดียวกันครับปรบมือครับ การสู่ขออย่างเป็นทางการด้วยวาจาเสร็จแล้วต่อไปเป็นการสู่ขออย่างเป็นทางการด้วยพานสู่ขอหรือพานขันหมากขอเบิกตัวเจ้าบ่าวครับเชิญเจ้าบ่าวขึ้นเวทีครับ ยืนตรงกลางก่อนครับหันหน้าไปหาช่างภาพ หันหน้าไปหาช่างภาพโชว์หน่อยญาติเจ้าสาวครับเจ้าบ่าวมาแล้วหล่อไหม หล่อเหมือนใคร หล่อเหมือนพ่อ จริงไหมครับแม่ เจ้าบ่าวครับคุกเข่าเลยครับข้างหน้าของเจ้าบ่าวคือพานขันหมากนะครับอ่าทางซ้ายนะครับยกขึ้นมาให้สักขีพยานได้เห็นนะครับทางซ้ายนะครับ อ่ายกขึ้นมาเลยครับ ท่านผู้มีท่านครับพานขันหมากเป็นของมงคลของสูงครับประกอบด้วยใบเงินใบทองใบหน้าหมากพลูถูงาถุงเงินถุงทองดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรยดอกรักทั้งหมดมีความหมายเป็นมงคลแก่คู่บ่าวสาวขอเชิญเจ้าบ่าวครับหมุนไปหาคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาว ขอท่าน ด้วยพานสู่ขอส่งให้ท่านเลยครับให้ท่านรับครับ จับครับยิ้มให้กล้องครับ คุณพ่อแม่เจ้าสาวรับการสู่ขออย่างเป็นทางการจากเจ้าบ่าวด้วยพานสู่ขอหรือพานขันหมากแล้วเจ้าบ่าวรับมาวางที่เดิมครับ ตอนนี้คุณพ่อแม่เจ้าสาวครับท่านอนุญาตให้เจ้าบ่าวน้องเอไปรับน้องเอิญมาเข้าพิธีได้ยังครับอนุญาตนะไปครับ ครับ ไปรับเจ้าสาวมาเข้าพิธีตามช่างภาพไปเลยครับ